บันเทิงรายวันสวัสดีครับ แม่แพทเผยโมเมนต์ซึ้งๆ วันพ่อของน้องเรซซิ่ง ปีนี้ได้มีโอกาสไหว้พ่อถึงสองคน สาวแพทณปภาได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพบรรยากาศวันพ่อแห่งชาติของครอบครัว โดยลูกชายสุดที่รักน้องเรซซิ่ง ได้นำพวงมาลัยไหว้ป้าป๋าเบนซ์เรซซิ่ง และพ่อพีชานนท์ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารัก อาทิเช่น หนุ่มน้อยหนูโชคดีมากนะลูก ที่หนูมีพ่อที่รักหนูทั้งสองคน ให้หนูรักและกตัญญูกับคุณพ่อทั้งสอง ชีวิตจะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ครอบครัวนี้น่ารักทุกคน ปีนี้เรซซิ่งได้ถ่ายรูปกับพ่อแล้ว มีพ่อพีด้วย น่ารักจัง น่ารักมากๆ เรซทำได้ดีจริงๆ ทำครบทั้งป๊าและพ่อ น่ารักจังค่ะ อบอุ่นหัวใจ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ